ของเด็ดมาเลยนะครับเพื่อนๆครับนะกีตาร์ที่อยู่ในมือผมนะครับนะ Aiersi นะครับนะรุ่น SG025M นะครับตัวนี้เป็น ทรง OM นะครับนั่นเป็นกีตาร์ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นในซีรีส์เนี่ยเสียงดีมากๆนะครับนะต้องได้ Solid Top ไม้หน้าแท้นะครับนะแล้วเพื่อนๆในราคาไม่ถึง 5,000 นะเพื่อนๆได้ไม้หน้าแท้แล้วต้องบอกว่าถ้าอาจารย์โน้ตเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับนะบอกไม่มีเสียงไม่ดีแน่นอนนะครับนะซึ่งตัวนี้เนี่ยความพิเศษผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องหน้าไม้นะครับนะในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเอาตัว Dreadnought มาให้ดูแล้วนะครับนะรอบนี้เอาตัว OM มาบ้างนะครับนะก็หน้าไม้เนี่ยเป็นหน้าไม้ Selected นะครับนะซึ่งต้องบอกว่ากีตาร์ราคาขนาดนี้นะครับนะให้เกรดไม้ประมาณพวก 2A มาให้เนี่ยถือว่าให้มาสูงมากๆเลยนะครับนะแล้วก็นะครับนะเนี่ย rosette นะครับสวยไหมนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ไอตัวตรงคอเนี่ยนะครับนะก็นะมันจะทำเบ้าลักษณะอย่างนี้นะครับนะกีตาร์รุ่นใหม่ก็เหมือนเวลาถ้ามันเว้าเป็นโค้งๆเนี่ยเวลาล้วงลึกๆมันจะเล่นยากนะครับนี่เขาเลยทำเป็นคอลักษณะแบบนี้นะครับนะแล้วก็นะเป็น fret R นะครับนะนั่นก็ไม่มีความคมนะครับนะจะเหมือนพวกกีตาร์สมัยก่อนเนี่ยนะครับนะพวก fret R จะเจอพวกกีตาร์หลักแสนนะเดี๋ยวนี้เจอกันหลักพันแล้วนะครับนะอ่ะนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้หน้าแท้นะครับนะเป็น Sitka Spruce นะเป็นไม้ที่เขาเรียกว่า Selected Import นะครับนะแล้วก็ Backside เป็น Mahogany นะครับนะ fingerboard เป็น rosewood อะไรตามมาตรฐานนะครับนะเดี๋ยวลองฟังเสียงดีกว่านะครับตัวนี้เสียงดีนะครับนะเดี๋ยวลองเล่น strum คอร์ดให้ฟังก่อนนะครับนะ โหนี่ขนาดใช้แบบสายจากโรงงานนะเสียงไม่ขนาดนี้แต่ปกติผมก็แนะนำนะครับนะเวลาซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนสายนะครับนะสักชุด F String หรือ Handy หยงก็แล้วนะครับนะเสียง boost ขึ้นมาเข้าตัวหนึ่งนะครับนะอ่ะแล้วลองฟัง picking เป็นไงบ้างนะครับนะ โหดูเสียงดิเพื่อนๆนะเสียงดีมากๆนะครับนะอ่ะรุ่นนี้นะครับนะเผื่อใครชอบนะเป็นทรง OM นะแต่ว่ามันเป็น OM ที่มันไม่ใช่แบบ ต้องบอกว่าเป็นทรง OM ที่มันจะไม่ค่อย OM ซะทีเดียวนะเพื่อนๆนะมันจะเล็กกว่า OM นิดนึงอะนะครับนะแต่ว่ามันไม่เล็กเท่าพวกไซส์36นะครับนะพวก OM จะเป็น38นิ้วนะไอ้ตัวนี้ผมว่ามันอยู่ระหว่างแบบเป็น OM ของไอ้เจ้ายี่ห้อนี้เป็น OM ที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง36นะครับกับ38นะครับในเวลาเล่นเนี่ยโอบจะรู้เลยไปวัดกับไอ้ตัว OM ที่ร้านเนี่ยนะครับนะมันก็จะไม่ OM จ๋าที่เดียวนะก็ตัวมันก็จะ มันผมว่ามันจะเล็กกับ OM นิดนึงอะนะครับนะแต่ว่ามันเล่นง่ายอะมันโอบแล้วมันพอดีตัวนะเวลาเล่นง่ายนะครับนะสำหรับผู้หญิงเล่นเราบอกเลย perfect นะครับนะอ่ะเอาเป็นว่านะครับใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับนะก็แวะมาดูที่ร้านได้นะครับนะต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบต้องบอกว่าคุณภาพผ่านเรียบร้อยนะครับนะจะเป็นรุ่นหลักอีกหนึ่งตัวนะครับของที่ร้านนะไม้หน้าแท้นะงบไม่ถึง 5,000 นะครับอาจารย์โน้ตเลือกมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะดีทุกตัวนะครับนะอ่ะโอเคนะครับใครที่สนใจนะครับนะก็แวะมาทดสอบได้ที่ร้าน Mayson Guitar Shop ทั้ง 2 สาขานะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับนะในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ